เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่ค่อยออกมาเปิดเรื่องความรักเท่าไหร่สำหรับพระเอกหนุ่มสน ยุกต์ที่ล่าสุดออกมายอมรับว่าตอนนี้หัวใจแฮปปี้ดีและมีสาวคุยแล้ว ด้านสน ยุกต์ได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้มีคนคุยเป็นคนไทยไม่ได้ปิดไม่ได้เปิด ไปภูเก็ตด้วยกัน ผมไปเล่นเซิร์ฟของผม เขามีโอกาสว่างก็เจอกัน ก็ศึกษากันคุยกันมา 2-3 ปีแล้ว สุดท้ายเราคุยกับใครไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียว เราคุยกับใครแล้วถ้าคลิก คุยเรื่องเดียวกันรู้เรื่อง มีอะไรที่ชอบเหมือนกัน แล้วเราใช้เวลาด้วยกันเยอะๆ แล้วไม่ทะเลาะกัน มีช่วงเวลาที่ดีนั้นคือสิ่งที่ต้องการ ขอใช้คำว่าดูๆกันไปละกัน ถึงเวลาแล้วจะบอกเอง ถ้าสุดท้ายมันคือคนนี้แหละ ผมก็ไม่อยากเปิดตัวและมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าผมจะประกาศจริงๆ นั่นคือผมมั่นใจแล้ว เราพูดได้ประมาณนี้เขาก็เข้าใจ